สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ เป็นการบวกของจำนวนเต็มที่มันต่างกันนะครับประเภทมันต่างกัน ถ้าใช้เส้นจำนวนเราจะใช้วิธีการแบบการนับแบบย้อนทิศทางกันนะครับ ในที่นี้อาจารย์จะขอใช้ วิธีการของชาวจีนก่อนเพื่อมาแนะนำก่อนนะครับ สมมุติว่านะครับมีตัวละครนะครับสีน้ำเงินสีชมพูนะครับกับสีเขียวนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สีชมพูให้แทนจำนวนเต็มลบแล้วกันครับ สีเขียวให้แทนจำนวนเต็มบวกนะครับสีชมพูหนึ่งตัวแทนด้วยลบหนึ่งครับสีเขียวหนึ่งตัวแทนด้วยหนึ่งนะครับ ถ้าเจอกันเป็นศูนย์นะครับหักล้างกันไป อ่ะเราลองมาดูนะครับจงหาผลบวกของห้าบวกด้วยลบสามนะครับ ใช้ตัวการ์ตูนสีเขียวห้าตัวนะครับแทนห้าครับใช้การ์ตูนสีชมพูสามตัวแทนลบสามครับเป็นลักษณะแบบนี้อย่างที่อาจารย์บอกครับ จับคู่กันเมื่อไหร่ นะครับ หักออกนะครับ จับคู่การ์ตูนสีต่างกันแล้วหักออก เป็นอย่างนี้ครับสุดท้ายได้คำตอบจะเหลือสีเขียวสองตัวนะครับ ดังนั้นห้าบวกด้วยลบสามเท่ากับสองครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวเขียวเหลือเป็นตัวที่เหลือนะครับจะได้เท่ากับสอง ลองดูตัวอย่างถัดไปครับจงหาผลบวกสามบวกด้วยลบหกนะครับ ใช้การ์ตูนสีเขียวสามตัวแทนสามครับใช้การ์ตูนสีชมพูหกตัวแทนลบหกนะครับเป็นลักษณะแบบนี้จับคู่แล้วหักออกครับ เหลือการ์ตูนสีชมพูสามตัวนะครับจะเห็นได้ว่าดังนั้นสามบวกด้วยลบหกเท่ากับลบสามนะครับ ตัวการ์ตูนสีชมพูแต่ละตัวแทนด้วยลบหนึ่ง สองตัวก็จะเป็นลบสองนะครับสามตัวก็จะเป็น ลบสามเช่นนี้นะครับ ลองดูตัวอย่างถัดไปนะครับจงหาผลบวกของลบห้าบวกด้วยห้าครับ ใช้ตัวการ์ตูนแบบไหนแบบนี้ครับ จำนวนเท่านี้นะครับจับคู่หักออกกันไปครับ สุดท้ายแล้วเป็นไงครับไม่เหลือสักตัวนะครับดังนั้นลบห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ครับ ผลบวกของห้าบวกด้วยลบสามเท่ากับสอง ถ้าอาศัยเส้นค่าสัมบูรณ์นะครับค่าสัมบูรณ์ของห้าเท่ากับห้าครับค่าสัมบูรณ์ของลบสามเท่ากับสามครับ และจะสังเกตเห็นได้ว่าห้ามากกว่าสาม จึงได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ห้านี่มาจากก็คือค่าสัมบูรณ์ของห้านะครับสามเนี่ยมาจากค่าสัมบูรณ์ของ ลบสามนะครับ ดังนั้นห้าบวกลบสามจะเท่ากับห้าลบสามครับสุดท้ายได้คำตอบเป็นสองครับ นักเรียนคิดว่าห้าบวกด้วยลบสามเท่ากับลบสามบวกห้าหรือไม่ นะครับลองคิดดูนะครับสุดท้ายมันเท่ากันครับมีสมบัติ การสลับที่นะครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ผลบวกของสามบวกด้วยลบสามนะครับจะเท่ากับลบสามถ้าใช้ค่าสัมบูรณ์ครับ ค่าสัมบูรณ์ของสามเท่ากับสามครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบหกเท่ากับหกครับ และค่าสัมบูรณ์ของ หกนะครับก็คือหกนะค่าสัมบูรณ์ของลบหกก็คือหกนะครับจะเห็นได้ว่าหก มากกว่าค่าสัมบูรณ์ของสามซึ่งคือสามจึงได้คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ สามบวกด้วยลบสามเท่ากับลบของหกลบสามนะครับ คำตอบเท่ากับลบสามนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าค่าสัมบูรณ์ของใครมากกว่ากัน นะครับคำตอบที่ได้จะเป็นตามค่าสัมบูรณ์ของตัว จำนวนที่มากนะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็ถามว่า สามบวกด้วยลบหกกับลบหกบวกด้วยสามเท่ากันหรือไม่ครับคำตอบที่ได้คือเท่ากันนะครับมีสมบัติการสลับที่ครับ ตัวอย่างนี้ครับ ค่าสัมบูรณ์เป็นไงครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบห้ากับห้า เท่ากันนะครับ คำตอบที่ได้จะเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าจำนวนเต็มทั้งสองเป็นจำนวนตรงข้ามกันและนำมาบวกกันคำตอบที่ได้จะเท่ากับศูนย์ครับ นักเรียนคิดว่าลบห้าบวกห้า กับห้าบวกลบห้าเท่ากันหรือไม่ครับคำตอบที่ได้เท่ากันนะครับ คำตอบก็คือศูนย์ครับ ดังนั้นการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนั้นถ้าเราใช้ค่าสัมบูรณ์ จะอธิบายได้สองกรณีครับ กรณีที่หนึ่งค่าสัมบูรณ์ไม่เท่ากันครับ ให้นำค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของจำนวนนะครับที่น้อยกว่าแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกับจำนวนเต็มที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่า ถ้าค่าสัมบูรณ์เท่ากันนะครับ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาลบกันเลยครับจะได้ผลบวกเป็นศูนย์ครับ นักเรียนลอง กลับไปย้อนดูคลิปได้นะครับเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ